สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่องชีวิตในเยอรมัน Life in Germany Channel นะคะ วันนี้เราจะมาตัดผักคะน้าในสวนนำมาผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ค่ะ เป็นผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ใส่หมูนะคะ แล้วก็คะน้าสดๆจากในสวนเลย เริ่มแรกเราก็จะมาเก็บผักคะน้าก่อนนะคะ ปีนี้ผักคะน้าในสวนของเราที่ประเทศเยอรมนีไม่สวยเลยค่ะ อาจเป็นเพราะว่าอากาศแล้งมากๆเลยนะคะ แมลงลงเยอะมากเลยค่ะ ปีที่แล้วสวยกว่านี้นะคะ แล้วก็ต้นใหญ่กว่านี้ด้วย ก็เลยจะต้องรีบมาเก็บก่อนที่แมลงจะกินหนีหมดนะคะ เราจะเก็บหมดเลยค่ะ เก็บให้หมดสวนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรื้อแปลงใหม่แล้วก็จะปลูกอย่างอื่นแทนนะคะ จะไม่ปลูกผักคะน้าแล้วค่ะ เพราะว่าปีนี้ไม่สวยเลย ก็ได้ประมาณนึงนะคะ สามารถทำอาหารได้หลายเมนูอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกเอาใบสวยๆเอาไว้ทำอาหารนะคะ แล้วก็ส่วนใบที่ไม่สวยเดี๋ยวเราจะไปให้เพื่อนบ้านข้างบ้านเอาไปให้ไก่ทานนะคะ ไก่ชอบมากเลยโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมทำอาหารแล้วนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำน้ำซอสก่อนนะคะ ซอสสำหรับผัดค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ซอสถั่วเหลืองฝาเขียวค่ะ ซอสเห็ดหอมค่ะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ ปริมาณตามใจที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แล้วก็รสดีหมูค่ะ พริกไทยดำค่ะ ตามด้วยน้ำปลา เราก็ส่วนคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ เรามาดูส่วนประกอบทั้งหมดกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีกระเทียมนะคะ เนื้อหมูค่ะ ไข่ไก่ แล้วก็คะน้านะคะ เส้นหมี่ขาวค่ะ แล้วก็น้ำซอสที่เราทำเอาไว้นะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปนะคะ ของเราใช้เป็นน้ำมันหมูค่ะ ให้น้ำมันละลายเลยนะคะ พอน้ำมันละลายเริ่มได้ที่แล้วเราใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วเราใส่เนื้อหมูนะคะ ผัดเนื้อหมูทุกอย่างกับกระเทียมให้สุกเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราใส่เส้นจะคนยากมากนะคะ เราก็ต้องผัดทุกอย่างให้สุกไปก่อน พอเริ่มสุกแล้วเราใส่ไข่ไก่เลยค่ะ ปล่อยให้ไข่ไก่เขาสุกประมาณนึงนะคะ แล้วค่อยคนแบบนี้ค่ะ ตามด้วยเส้นหมี่ขาวค่ะ เส้นหมี่เราแช่น้ำไว้แล้วนะ ตามด้วยน้ำซอสที่เราเตรียมเอาไว้เลยค่ะ ปริมาณอย่าลืมนะคะ เอาตามใจที่เพื่อนๆชอบเลยว่าชอบรสแบบไหนนะ เราทำน้ำซอสไว้ก่อนเพื่อที่เวลาผัดเราจะได้ใส่น้ำซอสครั้งเดียวทีเดียวนะคะ เส้นเขาจะได้ไม่ต้องรอเรานาน แล้วก็เส้นจะไหม้ค่ะ พอเราใส่น้ำซอสทีเดียวเส้นเขาก็จะไม่ติดกันแบบนี้นะคะ ตามด้วยผักคะน้าค่ะ สดๆจากในสวนเลย แล้วเราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ผัดจนกว่าผักคะน้าจะสุกค่ะ ตอนนี้เริ่มสุกได้ที่แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ น่าทานไหมคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ